ประเด็นต่อมาท่านประธานที่เคารพครับจริงๆรัฐมนตรีแรงงานหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลหรือหม่อมเต่าไม่อยู่นะฮะผมจริงผมจะพูดให้ท่านฟัง ผมเป็นคนหนึ่งครับในฐานะประธานกรรมาธิการกองทุนเนี่ยผมเรียกเอกสารมาท่านประธานครับ เงินประกันสังคมที่พี่น้องประชาชนจ่ายกันไปเนี่ยนะ มีเงินอยู่ในกองทุนประกันสังคมเนี่ยนะครับ ประมาณ 2.03 ล้านล้านบาทนะฮะท่านประธานครับ ขอคืนไม่ใช่ขอทานเงินประกันสังคมเต่าเรียกพี่ อันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับเมื่อวานนี้คุณวีรกรคำประกอบสสพลังประชารัฐพูดแบบนี้ผมก็เลยยืมคำมาไม่รู้แกอยู่หรือเปล่าเผื่อแกประท้วง ท่านประธานครับ ผมจึงบอกอย่างนี้ครับว่า พี่น้องประชาชนครับเงินประกันสังคมที่เราทำงานบริษัทแล้วเราถูกเขาหักผสมกับนายจ้างและส่งประกันสังคมเนี่ยนะ วันนี้ท่านดูรายละเอียดให้ดีและท่านฟังเลยนะครับ มีเงินที่เบิกได้วันนี้อยู่ประมาณ 16,000 ล้านบาทเท่านั้นคุณพระ เบิกได้ 16,000 ล้านบาทท่านประธานครับ ที่เหลือไปทำอะไรนะฮะ 2.2 ล้าน 2.02 ล้านล้านบาท 82% ครับเอาไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลธนาคารแห่งประเทศไทยและรัฐวิสาหกิจต่างๆเป็นเงินถึง 1.67 ล้านล้านบาทนี่เงินประชาชนนะนี่ไม่ได้พูดถึงเราจะตายด้วยกันหรือเราเป็นห่วงเราไม่ทิ้งกันอะไรนั่นนะอันนั้นแจกเพียวครับ ไม่ต้องจ่ายเงินประกันสังคมก็แจกเพียว และที่เหลือท่านประธานครับเอาไปลงทุนในทองคำ ลงทุนในเรื่องที่เสี่ยงต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศอีกประมาณ 361,000 ล้านบาทแม่เจ้า คุณไม่ได้คิดเลยนะครับว่าวันนี้พี่น้องเขาเดือดร้อน เขาอยากได้เงินของเขาคืนประเด็นมีเท่านั้นเอง แต่หม่อมเต่าหม่อมราชวงศ์จตุมงคลรัฐบาลพรรคร่วมของท่านนะฮะ บอกว่าไงครับโอ้ที่ช้าเนี่ยไม่ได้ช้าเพราะอะไรหรอกครับ ช้าเพราะคอมพิวเตอร์มันไม่ทันสมัย ก็เลยต้องให้เจ้าหน้าที่เขาเนี่ย เขียนเป็นลายมือภาษาฝรั่งเขาเรียกว่าแมนนวล ท่านประธานครับแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือ นี่มันประเทศไทยนะ มันไม่ใช่ยุค2499อันธพาลคลองเมือง ถือไม้คมแฝกไล่ตีกัน โทรศัพท์ไม่มีระบบเน็ตไม่เจอไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องประกันสังคมในพี่น้องประชาชนครับท่านฟังให้ดีใครที่ถูกหักทุกเดือนเงินเดือนหมื่นต้องถูกหัก ท่านถูกหักไปบางท่านบอกว่าฉันไม่เคยใช้ประกันสังคมเลยเพราะฉันพอมีสตังค์ฉันไปใช้ประกันสุขภาพไปกันประกันชีวิตที่เหลือก็ให้คนที่เขาไม่มีสตังค์ไปใช้เป็นบุญครับเป็นการทำบุญของท่านครับ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ รู้ไหมครับที่หม่อมเต่าพูดบอกว่าไอ้ระบบแมนนวลที่ให้เจ้าหน้าที่มานั่งเขียนเนี่ย คนไปยื่นขอทั้งหมดเนี่ยท่านประธานครับ3 เดือนเนี่ยนะเป็นระบบที่พิสูจน์ง่ายกว่าที่ไปลงทะเบียนเกษตรกร AI อะไร อย่างนี้อีกนะท่านประธานครับ ปรากฏว่าพิสูจน์ง่าย กว่า 90% ที่ไป ขอเนี่ยนะครับใช้เวลามากกว่า45 วัน แล้วนี่จะให้ผมไว้ใจได้ไงครับนี่ท่านจะมากู้เงินอีก1 ล้านล้านบาทแจกแจกแจก ผมจึงบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ท่านรัฐมนตรีหม่อมเต่าหม่อมราชวงศ์จตุมงคลรัฐมนตรีแรงงานท่านบอกว่าคอมเก่าก็จริงครับตั้งแต่ปี 33 แต่ท่านประธานรู้ไหมครับมันพัฒนามาอย่างต่อเนื่องครับ และปี 60 ท่านฟังให้ดีนะครับพี่น้องประชาชนครับเนี่ยนะฮะที่มันช้า แคทบริษัทแคทเนี่ยนะฮะเขาก็ทำการศึกษาแล้วก็เตรียมโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยและเตรียมการประมูลเพื่อรองรับ วงเงินประมาณ1 ล้านบาท 1,000 ล้านบาทครับ รายละเอียดเนี่ยผมไปลงในอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวหน้านะฮะ จับไม่มั่นคั้นไม่ตายไม่เป็นไร ฝ่ายค้านก็ทำข้อมูลครับ ปรากฏว่าเขาบอกว่าถ้าทอน20เนี่ยก็200ถ้าทอน15ก็150ไอ้พวกนี้รวยลืมบ้านเลขที่เหมือนกันนะอาจารย์ท่านประธานครับ สรุปครับ ปรากฏว่าประกาศอยู่ในเว็บไซต์ของกรมบัญชีกลางคาอยู่18 เดือนนะท่านประธานก็ไอ้ระบบพัฒนาระบบประกันสังคมเนี่ยนะ จนกระทั่งบริษัท E ที่จะเข้าไป e-building จะไปกดต่อสู้ราคาก็ถอยหมดเรียบร้อยครับ ที่สภาไม่รู้นะฮะปรากฏว่าวันที่19พฤษภาคมที่ผ่านมาครับวันนี้29 10 วันที่แล้วครับ เพิ่งยกเลิกโครงการนี้ เขาว่ามีไอ้จุกไอ้แกะนะแต่ผมว่าน่าจะไอ้โม่งอะ ไปเจรจาเต้าไหวก็จริงหรือเปล่าผมไม่รู้ครับก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านที่ทำงานแล้วก็คนในกระทรวงบอกมา กล่าวหากันลอยๆไม่ได้ผมไม่ว่ากันครับแต่วันนี้ระบบถูกหยุดพัฒนาไม่ได้ก็เลยแมนนวลแบบนี้ไง ท่านนายก รู้เปล่าครับ ท่านประธานที่เคารพครับเงินประกันสังคมก็ช้าเป็นเต่าต่อไปแล้ว พรรคเพื่อไทยฝ่ายค้านจะแก้กฎหมายฉบับนี้ครับว่าเงินประกันสังคมต้องคืนให้เขา เขาจ่ายมาฟรีๆทำงานเหนื่อยแทบตายเอาไปไว้กองทุนถ้าเขาไม่ได้ใช้เขาก็ควรใช้ได้ตอนยามแก่เฒ่า ท่านประธานที่เคารพครับ ช้ายิ่งกับเต่าจริงๆ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ